เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสถาบันโรคผิวหนังนะครับวันนี้เขาออกมาเตือนภัยอันตรายจากแมงกระพรุนกล่องนะครับเมื่อเราไปเที่ยวทะเลไปดำน้ำนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับว่าอันตรายของแมงกะพรุนกล่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ สำหรับแมงกะพรุนกล่องเนี่ยนะครับก็เป็นสัตว์น้ำที่อยู่อาศัยก็คือในทะเลนะครับลำตัวของมันเนี่ยเป็น รูปสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องมีหนวดที่มุมทั้งสี่จำนวนสิบห้าหนวดต่อมุมขณะที่ล่าเหยื่อเนี่ยหนวดจะยืดได้ถึงสามเมตรเลยนะครับสำหรับอันตรายของแมงกะพรุนกล่องเนี่ยนะครับก็จะทำให้ระบบหมุนเวียนของโลหิตและปอดล้มเหลว หัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับผิวหนังแพ้หรือผิวหนังตายได้นะครับจะมีความรุนแรงมากนะครับหากบริเวณสัมผัสเกินร้อยละสิบของผิวหนังทั่วตัวอาจทำให้เสียชีวิตได้ภายในห้านาทีนะครับสำหรับการป้องกันเนี่ยนะครับจะต้องไม่ลงเล่นน้ำขณะที่มีแมงกระพรุน จะต้องติดตั้งตาข่ายสีแดงโอบล้อมทะเลและชายหาดเพื่อลดจำนวนแมงกระพรุนนะครับสวมใส่ถุงน่องเสื้อผ้าหรือชุดดำน้ำจะสามารถป้องกันการปล่อยพิษจากแมงกะพรุนกล่องได้นะครับสำหรับการรักษาเนี่ยนะครับในเบื้องต้นนะครับอย่าแกะหรือขยี้ให้ใช้น้ำส้มสายชูชะล้างบริเวณที่หนวดเกาะอยู่และบริเวณรอบๆเป็นเวลาสามสิบวินาที นะครับแกะเอาหนวดออกโดยใช้ผ้าปัดออกหากโดนในตาให้ล้างด้วยน้ำเกลือหรือน้ำเปล่าแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีอาการเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะครับสามารถโทรได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ ห้า สอง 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 นะครับและนี่ก็คือ ในเรื่องของอันตรายจากแมงกะพรุนกล่องนะครับวิธีการรักษาพยาบาลในเบื้องต้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ